กว่าผมไม่รู้ด้วยนะเดี๋ยวเบรกนี้เราจะไปดูคนขึ้นหิ้งกันนะครับ
อ่า
สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์เรื่อง Taken 2 เข้าพอดีนะ
ค่ะ
ไปดูกันครับว่า liam nesson จริงๆแล้วเขาบู๊อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนี่ถึงวันนี้
เออ
60 แล้วนะ
อายุ60
60 แล้วนะ เกิดปี 1952
อืม
อืม
ครับ
ยังแบบชงเชงชงเชงอยู่เลย บู๊มาแต่เกิดหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
เป็นอย่างไรคนขึ้นหิ้งวันนี้ liam nesson ครับ
Darkman.
Darkman ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีฮอ r เรอร์ในปี 1990 ที่เล่าเรื่องราวการแก้แค้นของนักวิทยาศาสตร์เพย์ตันเวสเลกโดยวิธีการเปลี่ยนโฉมหน้าเพื่อบ่อนทำลายวายร้าย หลังเขาต้องสูญเสียโฉมหน้าและเกือบจะเสียชีวิตในการโจมตีห้องแลบ
Everything that he was.
และเรื่องนี้ เองที่ทำให้ชื่อของวิลเลียมจอห์นหรือ liam nesson นักแสดงชาวไอริชกลายเป็นที่รู้จักในวงการฮอลลีวูดอย่างเป็นทางการ ด้วยตัวหนังที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างท่วมท้น และตัวเขาเองก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวที Saturn Awards สถาบัน Academy of Science Fiction Fantasy and Horror Films
Like any man.
These two are both sons of witches!
But he is unlike.
liam nesson ถือเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับในด้านฝีมือการแสดง เขาเริ่มต้นอาชีพการแสดงในปี 1976 จากการเล่นละครบรอดเวย์และละครโทรทัศน์ของอังกฤษ จนกระทั่งก้าวสู่วงการภาพยนตร์และสร้างชื่อเสียงจากเรื่อง Darkman และมีผลงานภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เขามีภาพยนตร์ติดต่อกันถึง 5 เรื่องภายในเวลา 2 ปี แต่ถึงกระนั้นก็ไม่โดดเด่นจนเป็นที่พูดถึงเท่าไหร่
And he pops up someplace else.
In the darkest hour.
จนกระทั่งในปี 1993 liam nesson กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่ว
I go to work the other day.
โลกจากหนัง
Nobody's there.
7 รางวัลออสการ์ที่เรียกได้ว่า เป็นผลงานขึ้นหิ้งของสตีเวน
Nobody tells me about this. I have to find out.
สปิลเบิร์กใน Schindler's List ปี
I have to go in.
1993 กับบทบาทของออสการ์ชิล เลอร์นักธุรกิจชาวโปแลนด์ผู้ช่วยชีวิตชาวยิว
Everybody's gone.
กว่า
They cast a spell on you, you know, the children.
1,100 คนในช่วงสงครามโลก ครั้งที่ 2
When you work closely with them.
Steven Spielberg for Schindler's List.
จากบทนี้ส่งให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และอีกหลายเรื่องที่เป็นผลงานโดดเด่นของเขา เช่นบทวีรบุรุษในตำนานของสาธารณรัฐไอร์แลนด์นายไมเคิลคอลลินส์ปี 1996 ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากงานเทศกาลภาพยนตร์เวนิส และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม หรือบทอัลเฟรดคินซีนักบำบัดเซ็กส์ในภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องคินซีเมื่อปี 2004 หากพูดถึงชื่อของ liam nesson ในตอนนั้น ผู้ชมคงจะได้เห็นเขาในหลากเรื่องหลายแนวเลยทีเดียวค่ะ
A day. I think about my cat.
Lead to stuttering?
A lot.
So, if you're sitting comfortably there.
ในปี 1999 liam nesson กลับมาสวมบทแนวแอคชั่นอีกครั้งใน Star Wars Episode 1 The Phantom Menace กับบทไคกอนจินเจไดที่เป็นอาจารย์ของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ทำให้เขาคว้ารางวัล Saturn Awards ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครอง พร้อมกับรางวัลฉากต่อสู้ยอดเยี่ยมจากเวที MTV Movie Awards
I cannot let that pass.
และในปี 2005 เขาได้ปรากฏตัวในหนังบล็อกบัสเตอร์อีกครั้งกับบทของเฮนรี่ดูคาร์ดวายร้ายใน Batman Begins ซึ่งเราจะได้เห็นนีเซนโชว์ความสามารถด้านแอคชั่นตลอดเกือบทั้งเรื่อง ในการปะทะกับบรูซเวนและมนุษย์ค้างคาว จากบทนี้เองที่ส่อแววของ action star และกลายเป็น choice เบอร์ต้นๆของเหล่าผู้กำกับภาพยนตร์แนวแอคชั่น
As weapons?
ตลอดจนปี 2006 กับบทบาทคาวบอยทวงแค้นใน Seraphim Falls ล่าสุดขอบนรก
Not careful.
Why are you doing this? Seraphim Falls.
และหนังทุนยุโรปปี 2008
My darling, happy birthday.
Taken หรือสู้ไม่รู้ตายเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นการปล่อยของของ liam nesson ทุกๆ ฉากแอคชั่น นีเซนแสดงให้เห็นถึงความดุเดือดในบทบาทของไบรอันมิลส์อดีต CIA ที่ตามล่าแก๊งค้าทาสเพื่อติดตามลูกสาวที่ถูกลักพาตัวไปกลับมา พร้อมกับวลีเด็ดใช้แววโหดที่ว่า
I don't know who you are. If you let my daughter go now, that'll be the end of it. I will not look for you. I will not pursue you.
นอกจากหนังจะประสบความ สำเร็จในด้านของราย
But if you don't, I've acquired over a very long career skills that make me a nightmare for people like you.
ได้ที่กวาดไปกว่า 226,830,568 ดอลลาร์ สหรัฐยังเป็นหนังที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรา รู้จัก เลียมนีเซนในฐานะแอคชั่น
If you let my daughter go now,
สตาร์อย่างเต็มตัว
that'll be the end of it.
John Smith, aka Hannibal, leader of the A-Team.
They are the best, and they specialize in the ridiculous.
He should never be underestimated.
Convinced I was crazy. But when they came to take me, I knew. It's a simple code.
These mean anything to you?
It's my wife's writing.
Don't be afraid.
Aside! Come here! What is wrong with you? You went from enlisted to an officer faster than anyone in the history of the United States Navy. But I have never. Welcome to Istanbul.
และล่าสุดกับการกลับมาของ Brian Mills ใน Taken 2 ซึ่งได้โอลิวิเย เมกาตันจากเรื่องโคลอมเบียนามารับหน้าที่กำกับภาคต่อแทนเปียร์ มอเรลส์แต่ยังคงทีมเขียนบทชุดเดิมคือลุคเบซงและโรเบิร์ต มาร์คคาเมนมาขยี้แอคชั่นภาคต่อเรื่องนี้ ว่าแต่จะบู๊เดือดสมศักดิ์ศรีกับภาคแรกหรือไม่นั้นคุณผู้ชมเท่านั้นที่ตัดสินได้
What I do best.
นี่แหละครับ liam nesson นะครับ ไปพิสูจน์กันว่าเขาจะบู๊ได้ขนาดไหนในวัย 60 ปีกับ Taken 2 นะครับ อยู่ในโรงแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเราไปดูมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกให้
ไม่เพิ่งรู้ว่าผู้กำกับ Taken 2เนี่ย
ครับ
คือไม่ใช่ BL Morel แต่ว่าเปลี่ยนเป็น
คนกำกับโคลัมเบียนา
ว่าโคลัมเบียนานี่คุณนันคุณดูยัง
ก็
ดูแล้วครับ
มันหยดติ่ง
มัน
มันหยดมากเหมือนกันนะฮะ
ลองไปพิสูจน์กันลองไปพิสูจน์กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นนักฆ่า
แต่ตอนนี้ไปดูอันดับหนังทำเงินในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Box Office ครับ
เอาละค่ะและสำหรับ Box Office ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันดับ 5 ค่ะ เป็นของ Red TD นะคะ รายรับ 4 วันทำไปได้1,600,000 บาท ตอนนี้ทำรายได้รวมอยู่ที่6,700,000 บาทค่ะ
ล้านแล้วอะ
อันดับ 4 นะคะ End of Watch ค่ะ เข้ามาสัปดาห์แรกนะคะทำรายรับ 4 วันไป2,100,000 บาท ตอนนี้รายรับรวมอยู่ที่2,100,000 บาทค่ะ อันดับ 3 นะคะยังอยู่เหมือนกันนะคะ Dread TD ค่ะ รายรับ 4 วันนะคะทำเพิ่มไปอีก4,400,000 บาท ตอนนี้รายได้รวมอยู่ที่16,600,000 บาทค่ะ รองแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะคะเพิ่งจะเข้าใหม่เลยค่ะ Stolen นะคะ รายรับรวม 4 วันอยู่ที่7,200,000 บาท ตอนนี้นะคะ รายรับรวมก็ยังอยู่ที่7,200,000 บาทเหมือนกันค่ะ และอันดับหนึ่งนะคะยังคงที่สำหรับ Resident Evil Retribution นะคะ รายรับ 4 วันทำเพิ่มไปอีก7,500,000 บาท ตอนนี้รายได้รวมอยู่ที่ 98 ล้านบาท
โอ
อีกนิดเดียวอ่ะ
บ้าบอคอแตกบ้าบอคอแตกบ้าบอคอแต
100 ล้านเลย
กโอ้ยชอบไปขนาดนั้น Resident Evil ผีชีวะเนี่ย
98
เฮ้ยผมไม่เข้าใจทำไมหนังเรื่องอื่นๆมันแบบไม่ทำเงินกันเลยวะ
จะ100 ล้านอยู่แล้ว โอ้โหอะไร
จันดาราหลุดไปแล้วนะพี่
ทำไม
จันดาราหายไปแล้วอ่ะ
ไม่มีจันดารานะครับพี่ต่อเห็นไหมครับ
ถ้ารวมแล้วได้แหละ30นะ
30 ล้าน
30ในขณะที่ผีชีวะฟาดไปเกือบ100 ล้านแล้วครับ
อ๋
ผมน่าดีใจ
มันคงมันมั้ง
อ
ผมน่าดีใจแทนหม่อมน้อยจริงเลย
มันเปล่า
ค่ะ
โอเคนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Viewfinder วันนี้นะครับแต่ก่อนจะจบรายการเดี๋ยวไปคุยกับผู้โชคดีประจำวันนี้กันก่อนดีกว่าครับที่ทายหนังในซองถูกเป็นคนแรกนะครับสวัสดีครับคุณสรัน
ครับ
สวัสดีครับ
สรันทายว่าเรื่องอะไรครับ
Ghost Rider ครับ
โอ
ใช่ไหม
้
คิง
แทน
มันรู้ตอนไหนครับ Ghost Rider
คำใบ้ไหนคะคุณสรัน
รู้ตอนคนมีไฟอะครับ
เห็นไหม
อ่ะคำนี้อ๋อ
ไม่มีตัวอื่นมันมีไฟครับสรันผมเห็นเยอะแยะ
คำใบ้
ผมคิดไม่ออกเลยครับ
ไปเลย
โอ้ยแล้วคนจะถ่ายไอ้เนี่ย
Human Torch นะ Fantastic Four นะ
เอ่อสี่กายสิทธิ์อ่ะ
ดูหรือยังครับ Ghost Rider ภาค 2 เนี่ย
ดูภาคหนึ่งครับ ยังไม่ได้ดูภาคสองเลยครับ
โอ
อันนี้ภา
พี่ดู
้
ค 2อันนี้ภาค 2นะครับ
ดีแล้วดีแล้วอย่าดูเลย
ก็ พี่ต่อครับผมจะขายของดูเว้ย อ่ะดูภาค 1ไฟเดี๋ยวผมแถมวันนี้ให้เลือกด้วยแล้วกัน
เออผมแถมไปเลย
ค่ะ
อ่ะคุณธนันเลือกครับอยากจะได้ชิ้นไหนครับระหว่างเสื้อยืดตัวนี้จาก Taken 2 เสื้อยืดตัวนู้นจาก
ซินิสเตอ ร์
ซินิสเตอร์
Sinister นะครับ ตุ๊กตา
หน้า
ยักษ์
หมอนนักเขียวจากยักษ์
เขียว และสมุดโน้ต
สมุดโน้ต
ลูเปอร์
เอาอะไรดีครับ
ขอเสื้อยืดจากเทเคนละกันครับ
เย้
เออ
เป็นคนมีรสนิยมดี
เลือกได้ดี
ทำไมอ่ะ
เลือกดีๆ
ไอ้อันนี้ก็สวยดีนะ
มันไม่สวยไหม
เออ
มันหนังมันนี่มัน Taken
อ๋อ
เออ
นะครับคุณสรานชมจากที่ไหนครับ
ชมจากสวนผักครับตลิ่งชัน
จาก
อ๋อ
ครับ
จานอะไรครับเนี่ย
เออไม่แน่ใจครับผมยังไม่ได้ถามพ่อครับยังไม่รู้เลย
ไม่รู้คือมันโผล่มาในโทรทัศน์ก็โอเคนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณสรัน
อ๋อ
โอ้
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะครับสำหรับเสื้อยืด Taken 2ตัวนี้นะครับ
หมดแล้วใช่ไหมหมดยัง
ไปแล้วไปแล้ว
อ่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
แล้วคนอื่นที่ทาย
โชว์
แล้ว
มาเนี่ย
หน่อยโชว์หน่อย
นี่นะครับ ผู้โชคดีได้ไปแล้วนะครับสำหรับคุณ ครับขอบคุณของรางวัลเสื้อยืดตัวนี้จาก Warner Brother Thailand ด้วยนะครับ
Sinister ของอ้นจากมงคลเมเจอร์นะคะ
สุดสวยเลย
สมุดโน้ตลูเปอร์ก็มงคลเมเจอร์เหมือนกัน แล้วก็จากสามมงคลนะคะ
ครับผม
หมอนนักเขียวจากภาพยนตร์เรื่องยักษ์
หมอนจาก ครับผมขอบคุณสามมงคลฟิล์มด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ
อื ม
Viewfinder วันนี้นะครับหมดไป 1รางวัลแล้วที่เหลืออีก3รางวัลเป็นของใครอยู่หน้าจอเลยครับนี่คือหมายเลขของผู้โชคดีประจำวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
ครับอาทิตย์หน้าอย่าพลาดนะฮะ
ทำไมครับพี่ต่อ
เราจะได้มีพิธีกรใหม่
เอาไม่ใช่ยายคนนี้เหรอพี่
สักทีพิธีกรใหม่ ก็บอกพิธีกรใหม่
เฮ้ยก็เชียร์อ้น
หนังเอกหนัง
จริงว่าระดับนั้นเลยเหรอ
ติดตามความเคลื่อนไหวใน fanpage ของ Viewfinder
คุณอภินันท์เคยโจยเลยแท้เลย
อ้าวพี่นัน
ใช่คุณเป็นคนอย่างนี้วะคุณนัน
เออ
เอ้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะเอาเทปตอนคุณจวกหนังน้องเขาเนี่ยมา
เอาไม่เป็นไร
มาให้
เปิดกลางรายการ
มาเปิดรับขวัญน้อง
ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
ติดตามใน fanpage Viewfinder นะครับตามนี้เลยครับใครอยากจะเห็นหน้าพิธีกรคนใหม่ของ
ครับ
ครับ
Viewfinder สัปดาห์หน้านะครับดูก่อนคนอื่นดูที่นี่เลย
อืม สวย
fanpage Viewfinder นะติดตามข่าวเรื่องหนังต่างๆนานาด้วยนะครับวันนี้จะปิดรายการกันด้วยซาวด์แทร็กจากภาพยนตร์เรื่อง
อ่าฮะ
เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ภาคใหม่
ค่ะ
อืม
Skyfall นะครับผลงานการร้องของ Adele นั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Viewfinder วันนี้นะครับเราทั้ง4คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all.
Together, let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall and face it all together at skyfall. At skyfall. Skyfall is where we start. A thousand miles and